สวัสดีครับ มา เริ่มกินข้าวกันแล้วครับ หลังจากที่เฮ็ดงานไปติดแผ่นสแตนเลสให้เขาเนาะครับเนาะ มากินข้าวกันบัดนี้ครับ มื้อนี้ก็มาเป็นราเมงครับ ญี่ปุ่นนี่แหละครับ แบบมาม่านี่แหละ ก็ก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานั่นล่ะ ก็ราเมงเขาล่ะนี่ครับ ได้กินข้าวเที่ยงมื้อนี้เนาะครับเนาะ หลังจากเฮ็ดงานมาสบายสบายแล้วก็เริ่มกินข้าวกันเลยครับ ก็ได้ออกมาติดแผ่นข้างนอกนะครับ ออกมาเกมบะอิหยังนี่ล่ะ เฮ็ดฮอดเที่ยงพอดีครับ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วแล้วก็มากินข้าวครับ ก็กินข้าวก็สิเป็น <laughs> กินราเมงเนาะครับเนาะ ก็โอเคถือว่าผ่านอยู่ครับ ก็ถือว่าอร่อยอยู่ ถือว่าโออิชิอยู่ แต่ว่าแบบคันแม่นก๋วยเตี๋ยวบ้านเราก็สู้ของบ้านเราบ่ได้ดอกครับ แต่ว่าก็โอเคแล้วครับ ราคาถูกอยู่ แปดร้อยเยน จั่งใดก็สู้สู้ครับ เดี๋ยวขอเวลาขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเนาะ